สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการติดตั้งพ่วงข้างเข้ากับรถ มอเตอร์ไซค์ Suzuki gd หนึ่งร้อยครับผม ซึ่งจุดติดตั้งหลักๆของเราก็จะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันครับผม นั่นก็คือจุดแรกครับผมก็จะเป็นตำแหน่งด้านหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวโครงเหล็กของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม เราก็จะทำการเชื่อม bracket ที่จะยึดชุดติดตั้งครับผม แล้วก็ล็อกกับน็อตเบอร์ สิบเจ็ด ครับผมตรงนี้ แล้วเราก็ทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างครับผม แล้วก็เชื่อมดามค้ำยันเป็นแบบนี้ครับผมเพื่อความแข็งแรงครับผมจุดที่หนึ่งทีนี้จุดต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์ครับผมเราก็จะถอดขาตั้งเดิมของรถมอเตอร์ไซค์ออกครับผมจุดนี้ จุดที่สอง แล้วก็เชื่อมดามเป็นแบบนี้ครับผม แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่สามก็จะเป็นตำแหน่งท้ายกันตกของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม เราจะใช้รูยึดน็อตเดิมของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม แล้วก็ยึดชุดติดตั้งแล้วก็เชื่อมครับผม โอเคครับผมเรามาดูจุดแรกกันเลยครับผม ขั้นตอนการติดตั้ง จุดแรกของเราก็จะนำ bracket ครับผมที่เป็นเหล็ก flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งครับผม ความหนาอยู่ที่ประมาณหกมิลครับ เราก็จะนำมาทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตรงนี้เราก็จะทำการเชื่อมเพื่อเพื่อที่จะยึดน็อตครับผมยึดน็อตชุดติดตั้งครับ ตัว flat bar ชิ้นนี้ก็จะเราจะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนติเมตรครับ แล้วก็นำมาเจาะรูครับ มันจะเป็น flat bar สี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆครับผม อ่าเป็นตัว bracket ชิ้นเล็กๆ เราก็นำมาเชื่อมได้เลยครับ ตรงนี้เราเชื่อมโดยแก๊ส ซี โอ ทู ครับผม เพราะว่าตรงนี้เชื่อมง่ายสะเก็ดไฟน้อยครับผมตัวนี้ ตรงนี้ก็เชื่อมทั้งทั้งหน้าข้างหลังครับผมสองจุดให้แข็งแรงเลยครับผมตัวนี้ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่รับน้ำหนักครับผมของตัวรถพ่วงข้าง โอเคครับผมเชื่อมเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมตัว bracket ชิ้นเล็กๆครับผม นะครับผมหยุดจุดยึดติดตั้ง โอเคครับผมทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการถอดขาตั้งเดิมของรถมอเตอร์ไซค์ออกครับผม ขาตั้งตรงนี้เราใช้ประแจเบอร์สิบสี่ครับผมทำการถอดออกเลย เราไม่ได้ใช้ขาตั้งครับ แต่เราจะใช้รูที่สำหรับยึดขาตั้งเดิมของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ครับผมรูนี้ครับผมเราจะใช้ยึด ชุดติดตั้งครับผมจุดนี้ ต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งครับ เหล็กชุดติดตั้งชิ้นนี้ก็เหมือนเดิมครับผมใช้ flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งครับผมความหนาอยู่ที่ประมาณหกมิลครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมเพื่อที่จะทำเป็นชุดติดตั้งครับผมในตำแหน่งขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับผมตัวนี้ นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็จะได้ชุดติดตั้งสองจุดครับนั่นก็คือด้านหน้าแล้วก็ขาตั้งครับผมสองจุด ทีนี้เราก็จะมาดูจุดที่สามกันครับผม จุดที่เราจะทำการยึดชุดติดตั้งของตัวรถพ่วงข้างกับมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ครับ ก็ตรงท้ายกันตกมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เราก็ทำการถอดเบาะออกก่อนครับผม ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ถอดเบาะออกได้เลยครับผม เพราะว่าตัวกันตกตรงนี้รูน็อตเขาจะอยู่ใต้เบาะของรถมอเตอร์ไซค์ครับ ตรงนี้เราก็ถอดเบาะออกก่อนเลยครับผม จากนั้นเราก็ทำการถอดน็อตที่จะยึดท้ายกันตกออกครับผม เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ครับผม ถอดออกได้เลยนะครับรูนี้ครับผม เราจะใช้เป็นการยึดชุดติดตั้งครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเรา ถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็จะประกอบชุดติดตั้งครับผม ชุดติดตั้งที่อยู่ด้านหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เราประกอบไว้ก่อน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับผม เป็นขั้นตอนการล็อกคอรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตรงนี้เราล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้แฮนด์มอเตอร์ไซค์สะบัดครับ เนื่องจากว่าเวลาเราต่อพ่วงข้างน้ำหนักจะลงด้านซ้ายอย่างเดียวครับผม เราต่อพ่วงข้างด้านซ้ายน้ำหนักก็จะลงฝั่งซ้ายอย่างเดียว เวลาขับขี่ก็จะเกิดอาการสะบัด แฮนด์มอเตอร์ไซค์จะเกิดอาการสะบัดครับผม ฉะนั้นเราก็เลยแก้โดยวิธีการล็อกให้คอมอเตอร์ไซค์แน่นกว่าเดิมนิดนึงครับผม โดยจะมีน็อตตัวเมียอยู่ตรงคอมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับผม เราก็ ใช้เหล็กตอก ตอกสำหรับล็อกน็อตให้แน่นกว่าเดิมครับ ตรงนี้ก็เวลาตอกเสร็จแล้วเราก็ลองหมุนดูครับว่าคอมอเตอร์ไซค์แน่นกว่าเดิมไหม ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงครับ อย่าล็อกแน่นเกินไป เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปก็จะทำให้เลี้ยวยากครับผม ตอนนี้เรา ตอกไปด้วยหมุนดูไปด้วยครับผม ให้หนืดกว่าเดิมนิดนึงครับ ส่วนรถรุ่นนี้เราตอกไปประมาณครึ่งรอบครับ หมุนไปประมาณครึ่งรอบ เวลาขับขี่ก็จะขี่ง่าย แฮนด์ไม่สะบัดครับผมตัวนี้ แล้วก็ไม่ดึงมือไม่กินซ้ายครับผมตัวนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเราทำการล็อกคอมอเตอร์ไซค์เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งครับผม ที่เราได้ทำการประกอบไว้กับแบล็กเก็ตเมื่อตอนเริ่มต้นครับผม นำเหล็กชุดติดตั้งชิ้นนี้ครับผมมาทำการเชื่อมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างได้เลยครับผม ครับผมเชื่อมไว้ก่อนเลยครับผมเชื่อมเป็นจุดไว้เฉยๆครับยังไม่ได้เชื่อมเต็มครับเราเชื่อมไว้จุดเดียวครับผม เพราะว่าเผื่อที่เราจะสามารถอ่า อ่าโยกปรับระดับได้ง่ายๆครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนท้ายกันตกของรถมอเตอร์ไซค์ครับผม แล้วก็เอา flat bar มาทำการเจาะรูแล้วก็มาทำการประกอบไว้กับท้ายกันตกของรถมอเตอร์ไซค์ที่เราได้ทำการถอดน็อตออกเมื่อตอนเริ่มต้นครับผม จะได้ประมาณนี้ครับผมก่อนที่เราจะ ประกอบเราก็ทาสีไว้ก่อนครับเพราะว่าถ้าเราประกอบไปแล้วเราจะทาสีไม่ได้ครับตรงนี้เราก็เลยต้องทาสีไว้ก่อนครับผม โอเคครับผมเมื่อเราทาสีเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบไว้เลยครับผม ใช้น็อตเดิมครับผมน็อตยึดกันตกเดิมครับผมมาทำการล็อกไว้คืนตำแหน่งเดิมครับ โอเคครับ เมื่ออ่าล็อกน็อตเสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมได้เลยครับผม เชื่อมครับกับโครงของรถพ่วงข้างครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมตรงท้ายกันตก ทีนี้เราก็จะใส่อีกรูนึงครับผมเพื่อความแข็งแรงใส่ทั้งสองรูเลย ก็เหมือนเดิมครับผมเอาเหล็กแฟลตบาร์มาทำการเจาะรูครับผม โอเคเจาะเสร็จแล้วเราก็จะตัดแหว่งแบบนี้ครับผมเพื่อที่จะ ทำเหล็กชุดติดตั้งให้เลี้ยวแบบนี้ครับโอเค โอเคเมื่อได้ตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเชื่อมเลยครับผม เชื่อมในตำแหน่งที่เราตัดแหว่งออกเมื่อกี้ครับผม เพื่อให้เหล็กชุดติดตั้งเรา งอประมาณ สี่สิบห้า องศาครับโดยประมาณครับผม โอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็นำเหล็กชุดติดตั้งมา ใส่ตรงรูเลยได้เลยครับผม จากนั้นเราก็ทำการวัด ตำแหน่งที่เราจะนำไปตัดออกครับ ตัดส่วนที่ยาวเกินออกไปครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมจากนั้นเราก็นำมาประกอบไว้กับ ท้ายกันตกของรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับผม ตัวนี้เราก็ทำการล็อกเข้ากับน็อตเดิมได้เลยครับผมจากนั้นเราก็ทำการเชื่อม เหล็กชุดติดตั้ง ไว้ด้วยกันครับผม โอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับผม น็อตตรงนี้เราก็สามารถล็อกแน่นได้เลยครับผมล็อกจริงไปเลยล็อกแน่นได้เลยครับผม โอเคจากนั้นเราก็เอาเบาะมาประกอบไว้ก่อนครับ โอเคทีนี้ต่อไปก็จะเป็นจุดที่สามครับผมนั่นก็คือจุดตำแหน่งขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์ครับผมเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งที่เราได้ทำการเชื่อมไว้ก่อนครับผมมาทำการวัด ในส่วนที่ยาวเกินเพื่อที่จะนำไปตัดออกครับผม ทีนี้ในส่วนท้ายกันตกของรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับผมเหล็กที่ยาวเกินตัดออกได้เลยครับผม ตัดออกแล้วก็นำเหล็กตัวเศษที่ตัดออกมาตรงนี้ครับผมมาทำการเชื่อมดามให้อ่าเป็นตัวค้ำยันแบบนี้ครับผม นะครับผมเชื่อมใส่ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเกิดความแข็งแรงครับผมเดี๋ยวเราวัดตำแหน่งที่จะไปตัดออกก่อนครับผมแล้วเราจะไปตัดพร้อมกันทีเดียวครับ สองจุดแล้วก็จะเป็นจุดที่สามจุดจุดด้านหน้าครับผมเราก็จะนำเหล็กแฟลตบาร์มาทำการ เชื่อมดามเหมือนกันครับผมวัดระยะตำแหน่งที่จะตัดครับผม เพื่อที่จะไปตัดพร้อมกันทีเดียว โอเคครับผมเอาไปตัดพร้อมกันทีเดียวได้เลยครับผม ทีนี้เมื่อทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งในตำแหน่งขาตั้งครับผมมาทำการประกอบ เข้ากับรูเดิมของขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับผมโดยทีนี้เราจะใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดครับ เป็นตัวยึดเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ครับผมจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้น็อตเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับผมเป็นเบอร์สิบเก้าหรือเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ได้ครับผมแต่นี้เราใช้เบอร์สิบเจ็ด ก็ทำการล็อกชุดติดตั้งเข้ากับรูเดิมของขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับผมจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งตัวนี้ครับผมเข้ากับโครงของรถพ่วงข้างได้เลยครับ โอเคตรงนี้ก็เชื่อมแต้มไว้เป็นจุดเหมือนเดิมครับผม จากนั้นก็จะมีเหล็ก เศษที่เราตัดยาวเกินออกครับผมมาทำการเชื่อมดามเป็นตัว วาย แบบนี้ครับผม เชื่อมดามให้เกิดความแข็งแรงครับผม ในส่วนท้ายก็จะเชื่อมดามเหมือนกันครับผม จากนั้นเราก็สามารถทำการเชื่อมเต็มได้เลยครับผมเชื่อมจริงได้เลยตรงนี้ เชื่อมให้แน่นเลยครับผมเชื่อมทั้งข้างบนข้างล่างครับผมตรงนี้เพื่อกดให้เกิดความแข็งแรงครับผม โอเคครับผมทีนี้ในตำแหน่งด้านหน้าครับ เราก็จะเอา flat bar ที่เราได้ทำการตัดเมื่อตอนเริ่มต้นครับผม มาทำการเชื่อมดามเป็นแบบนี้ครับผมให้เกิดความแข็งแรง โอเคครับผม จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเต็มได้เลยครับผม ทีนี้ข้างล่างเราก็ทำการยกล้อพ่วงข้างขึ้นไปเชื่อมแบบนี้ได้เลยครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับในการเชื่อม ชุดติดตั้ง ตัวพ่วงข้างเข้ากับรถ Suzuki gd หนึ่งร้อยครับผม เมื่อเราเชื่อมเสร็จจากนั้นเราก็ทำการล็อกน็อตครับผมล็อกน็อตทุกตัวเลย แล้วก็ทาสีเก็บรายละเอียดครับผม หากเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรดีๆสามารถแนะนำได้นะครับผม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาได้เลยครับผม เราจะได้นำไปปรับปรุงต่อยอดอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวสาธิตวิธีการติดตั้งเข้ากับรถรุ่นมอเตอร์ไซค์อื่นๆให้เพื่อนได้ดูเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็น กำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ